ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ครูอ้อย เข็มทิศชีวิต แม่ไฮโซทะเล มีสินทรัพย์มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท เปิดรายได้ครูอ้อยเข็มทิศชีวิต แม่ไฮโซทะเล ที่มีข่าวถูกจับกุมข้อหาปล้นทรัพย์ พบบริษัทมีสินทรัพย์มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท จากกรณีที่ตำรวจเข้าจับกุมตัวนายธลิต ณ พัทลุง หรือไฮโซทะเล ซึ่งเป็นลูกชายของครูอ้อย เข็มทิศชีวิต ที่คอนโดมิเนียม ย่านลุมพินี และจับกุมนายเพชร บุญวงศ์ นักธุรกิจด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์ คาบ้านพักหรูราคากว่า สิบ ล้านบาท ย่านนาคนิวาส หลังตกเป็นผู้ต้องหาถูกนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ เข้าแจ้งความให้ตำรวจจับกุมตัว ในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์ และกักขังหน่วงเหนี่ยว จากเหตุการณ์เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา ที่ไฮโซทะเลและนายเพชร ได้นัดให้ผู้เสียหาย ไปพบที่ร้านอาหาร ย่านรัชดาภิเษก เพื่อเจรจาเรื่องหนี้สินจำนวน สาม ล้านบาท ซึ่งผู้ต้องหาติดค้างผู้เสียหายอยู่ หลังเจรจากันเป็นเวลานาน กล้องวงจรปิดของร้านจับภาพไฮโซทะเลกับกาด เดินล็อกตัวผู้เสียหายออกไปเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น โดยผู้ต้องหาขับรถยนต์ เอส ยู วี หรูของผู้เสียหายพร้อมทรัพย์สินจำนวนหนึ่ง มูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท สำหรับนายธลิต ณ พัทลุง เป็นลูกชายของครูอ้อย ทิตินาถ ณ พัทลุง ที่ใครๆรู้จักกันในชื่อของครูอ้อยเข็มทิศชีวิต ที่เกิดกับสามีนักธุรกิจ อย่างไรก็ตาม ในวันปีใหม่ของปี สองห้าสี่ศูนย์ บิดาของเจ้าตัวต้องประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต ซึ่งในตอนนั้นเด็กชายมีอายุเพียง สิบเอ็ด เดือนเท่านั้น โดยคมชัดลึกได้ลงประวัติของหนุ่มคนนี้ไปแล้ว รวมถึงแม่ของเขาไปแล้ว แต่หลายคนยังคงอยากทำความรู้จักแม่ของเขามากยิ่งขึ้น คมชัดลึกจึงได้รวบรวมมาให้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี หกสิบ ครูอ้อยได้เข้าร้องเรียนต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ว่ามีขบวนการจ้องเล่นงานทำลายชื่อเสียง ถูกข่มขู่กรรโชกทรัพย์เป็นเงินกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท หลังปรากฏเป็นข่าวในโลกออนไลน์หลายประเด็น ไล่เรียงมาตั้งแต่ปมนำรูปดารานักแสดงไปใช้โปรโมทคอร์สการเรียนรู้ เข็มทิศชีวิตลงใน เฟซบุ๊ก การคิดค่าอบรมแพงเป็นหลักแสน อดีตลูกศิษย์กล่าวหาว่าถูกชักชวนให้ร่วมลงทุนด้วยการซื้อหุ้น สูญเสียเงินนับ สิบ ล้าน ต่อมาทางสำนักข่าวอิสราได้ออกเปิดเผยข้อมูลเรื่องทรัพย์สินและรายได้ของครูอ้อย พบว่าเจ้าตัวมีชื่อเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัทจำนวน สิบห้า แห่ง ธุรกิจหลักที่ทำคือผลิตและจำหน่ายหนังสือ จัดประชุม อบรม สัมมนา และอสังหาริมทรัพย์ ส่วนธุรกิจที่สร้างรายได้มากที่สุดคือ บริษัทเข็มทิศจิตใต้สำนึกจำกัด และบริษัทเข็มทิศ เอ็น แอล พี จำกัด ซึ่งเป็นธุรกิจจัดประชุมทั้งสองแห่ง โดยบริษัทเข็มทิศจิตใต้สำนึก จำกัด จดทะเบียน สิบ ตุลาคม สองห้าห้าหก ทุน หนึ่ง ล้านบาท ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสี่ทับสอง หมู่ เจ็ด ถนนบางปะกงฉะเชิงเทรา ตำบลท่าสะอ้าน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา นำส่งข้อมูลงบประมาณการเงิน ณ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าเก้า แจ้งว่ามีรายได้รวม ยี่สิบสามล้านห้าแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสอง บาท รวมรายจ่าย ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด บาท กำไรสุทธิ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท ส่วนบริษัทเข็มทิศ เอ็น แอล พี จำกัด จดทะเบียน สอง พฤศจิกายน สองห้าห้าสาม ทุน หนึ่ง ล้านบาท ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสี่ทับสอง หมู่ เจ็ด ถนนบางปะกง ฉะเชิงเทรา ตำบลท่าสะอ้าน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา นำส่งข้อมูลงบการเงิน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าแปด แจ้งว่ามีรายได้รวม ห้าสิบสี่ล้านสามแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บาท รวมรายจ่าย สี่สิบหกล้านแปดแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาท กำไรสุทธิ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด บาท จากการตรวจสอบข้อมูลสินทรัพย์ของบริษัทเข็มทิศ เอ็น แอล พี จำกัดพบว่าสินทรัพย์รวมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบหกล้านสองแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาท โดยในส่วนของสินทรัพย์แยกเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนได้แก่เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด สิบเจ็ดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาท ลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่นๆ เจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยสอง บาท สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนได้แก่ที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์สุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหก บาท สินทรัพย์ไม่มีตัวตน หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท ส่วนหนี้สินแจ้งว่ามีหนี้สินหมุนเวียนได้แก่เจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้อื่น แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ส่วนหนี้สินระยะยาวที่กำหนดชำระภายในหนึ่งปี สิบสามล้านสองแสนสามหมื่นหกพัน บาท เงินกู้ยืมระยะสั้น สี่สิบห้าล้านเก้าแสนบาท ภาษีเงินได้ค้าง สองแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาท หนี้สินหมุนเวียนอื่น สี่แสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบแปด บาท รวมหนี้สิน หกสิบล้านหกแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนหนี้สินไม่หมุนเวียนได้แก่เงินกู้ระยะยาว เก้าสิบล้านสี่แสนสี่พันเจ็ดสิบหก บาท หนี้สินไม่หมุนเวียนอื่น หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง บาท รวมหนี้สินไม่หมุนเวียน เก้าสิบล้านห้าแสนหกหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า บาท จากการตรวจสอบยังพบด้วยว่า นอกเหนือจากบริษัทเอกชน สิบห้า แห่ง ยังทำธุรกิจและผลิตจำหน่ายหนังสือ จัดประชุม อบรมสัมมนา และอสังหาริมทรัพย์ แล้วครูอ้อยยังปรากฏชื่อเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้น บริษัทด็อกเตอร์ไลท์พลัสจำกัด โดยจดทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเก้า ทุน หนึ่ง ล้านบาท ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ซอยประเสริฐสิทธิ์ ถนนสุขุมวิท สี่สิบเก้า แขวงคลองตันเหนือ เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร แจ้งประกอบธุรกิจ ค้าและจำหน่ายปลีกส่ง ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม และผลิตภัณฑ์อย่างอื่นทุกชนิด เครื่องสำอาง สบู่ยาสีฟัน ยาสระผม โลชั่น ครีมบำรุงผิว รายชื่อผู้ถือหุ้น สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเก้า นางศิริรัตน์ ตอสุวรรณ ถือหุ้นใหญ่สุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นางสาวพุทธชาติ พงสุชาติ หรือตุ้ยตุย นักแสดงพิธีกรและดีเจ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครูอ้อย ถืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามสถานะล่าสุด ได้มีการแจ้งทะเบียนยกเลิกบริษัท นายทะเบียนได้รับจดทะเบียนไว้แล้ว เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าห้าเก้า และได้จดทะเบียนเสร็จการชำระบัญชี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าห้าเก้า ที่เพิ่งจดทะเบียนจัดตั้งได้ไม่ถึง หนึ่ง ปี อย่างไรก็ตามตอนนั้นเอง ยังมีสมาชิกเว็บไซต์พันทิปโพสต์ถึงรายรับหลักสูตรเข็มทิศชีวิตของครูอ้อย พร้อมแฉว่ายังมีผลประโยชน์แอบแฝงในลักษณะเดียวกันอีกหลายอย่าง คำนวณรายได้ของกลุ่มบริษัทเข็มทิศสัมมนา คอร์สเข็มทิศ สอง วัน สนนราคา สองหมื่นห้าพัน บาทต่อคน นักเรียนขั้นต่ำ สองร้อย คนต่อครั้ง หนึ่ง เดือนเปิด สอง ครั้ง คูณ สิบสอง เดือน เท่ากับรายรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท อ่านว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท รายจ่ายในการอบรมหลักๆ มีแค่ค่าจัดสถานที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อครั้ง หนึ่ง เดือนเปิด สอง ครั้ง สิบสอง เดือนเท่ากับรายจ่าย ยี่สิบแปดล้านแปดแสนบาท ไม่ถึง หนึ่งส่วนสี่ กำไรสุทธิจากการจัดคอร์สสัมมนาเข็มทิศ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ลบ ยี่สิบแปดล้านแปดแสนบาท เท่ากับ เก้าสิบ ล้านบาทต่อปี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ